สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องสาวอีสานบ้านนาเนาะค่ะ มื้อนี้หลังจากเลิกงานเนาะค่ะ เฮากะมาที่ไร่ถั่วเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาทำการปลูกถั่วประมาณ 45 ถึง 50 มื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อแรกเนาะค่ะ ที่เฮาทำการเก็บผลผลิตถั่วเนาะค่ะ รอบนี้ก็ถือว่าให้การตอบรับที่ดีเนาะค่ะ ถั่วเฮามีลักษณะฝักใหญ่ยาวเนาะค่ะ ปลายบ่หยิกคือจั่งรอบที่ 1 กับรอบที่ 2 เนาะค่ะ เป็นหยังปลายมันจั่งบ่หยิกแม่นบ่ค่ะ รอบนี้ก็คือเฮาทำการดูแลรักษาตั้งแต่แรกเนาะค่ะ ตั้งแต่ถั่วมีอายุ 2 หรือ 3 สัปดาห์เนาะค่ะ เฮาก็ทำการใส่ปุ๋ยฉีดยาเร่งต้นเนาะค่ะ ยายืดเนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเฮาก็จะพาชมบรรยากาศหรือว่าแปลงถั่วของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ถั่วของเฮาเนาะค่ะ คนเก็บถั่วเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบไร่ของเฮาเนาะค่ะ อันนี้กำลังมัดถั่วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เก็บได้ประมาณ 5 กำเนาะค่ะ บรรยากาศรอบสวนของเฮา รอบไร่ของเฮาเลยค่ะ อากาศดีค่ะ ยามแลง เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะ ค่ะ นี่เฮาก็กำลังมัดถั่วเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเก็บเสร็จเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะค่ะ ที่เฮาทำการเก็บถั่วเนาะค่ะ จากระยะเวลาที่เฮาปลูกมา ระยะเวลา 45 มื้อเนาะค่ะ ผลผลิตรอบแรกเฮาก็ได้ประมาณ 5 กำเนาะค่ะ อันนี้เฮาเฮ็ดกำละ 10 บาทเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไปขายอยู่ตามโรงงานให้พนักงานเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดสนใจต้องการสั่งเนาะค่ะ เฮาก็เอาไปส่งเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นถั่วที่เฮาเก็บมาเนาะค่ะ ฝักยาวใหญ่เนาะค่ะ ตรงเนาะค่ะ บ่หยิก เดี๋ยวเฮาก็จะพากลับบ้านแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาขี่รถไปเบิ่งบรรยากาศรอบไร่เฮาเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบไร่เราเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาของพ่อเนาะค่ะ พ่อเพิ่นเฮ็ดนาปีแรกเนาะค่ะ น้ำก็ โอ้ แบบอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดนาได้ตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามีน้ำตลอดปีเนาะค่ะ บ่คือแถบโซนภาคอีสานบ้านเราเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ป่าไม้เขียวขจีเนาะค่ะ บรรยากาศ อันนี้ก็สิเป็นนาที่เขาเจ้ากำลังหว่านกล้าเนาะค่ะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ให้กับสาวอีสานบ้านนาด้วยนะคะ